เลเนสและโคแวนได้สร้างเครื่องตรวจจับใต้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วมันเป็นถังขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยตัวทำละลาย ซึ่งสามารถรับสัญญาณที่บังเอิญของนิวตรอนและโพซิตรอนที่ระดับลึกลงไปได้ หลังจากการทดลองผ่านไป 5 ปี ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับคำตอบในปี 1956 พวกเขาสามารถบันทึกแสงวาบ2ครั้งได้เป็นชุดแรก และสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่นี้ก็คือ หลักฐานการมีอยู่ของนิวทริโนที่เข้าใจยาก สิ่งที่พวกเขาทำคือความสำเร็จอันน่าทึ่ง ซึ่งดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ นิวทริโนมีอยู่จริง และเป็นส่วนหนึ่งของโลก ไม่ใช่เพียงแต่แนวคิดในกระดาษ หากนิวทริโนหลั่งไหลออกมาจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์บนโลก แน่นอนว่าพวกมันก็ควรถูกสร้างขึ้นมาอย่างมากมายในเตานิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งหมด นั่นคือ ดาวฤกษ์ ก่อนหน้านั้นนักวิทยาศาสตร์สงสัยกันมาอย่างยาวนานเลยว่า อะไรที่ทำให้ดาวฤกษ์ส่องแสง อะไรผลักดันให้เกิดพลังงานมหาศาลขนาดนั้น ผู้คนตั้งทฤษฎีว่าดวงอาทิตย์ของเราเป็นเหมือนเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดยักษ์ ซึ่งอาจทำงานตรงกันข้าม ที่ว่าอะตอมของธาตุที่หนักกว่าจะแตกตัวออกมาจนมีขนาดเล็กกว่า และปลดปล่อยพลังงานออกมา อันที่จริงคือธาตุที่เบากว่าได้หลอมรวมเข้าด้วยกันผ่านปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเพื่อเป็นธาตุที่หนักขึ้น ในใจกลางของดวงอาทิตย์ ความร้อนและความดันมหาศาลทำให้นิวเคลียสของไฮโดรเจนหลอมรวมกันเป็นฮีเลียม และตามทฤษฎีแล้วก็ควรมีนิวทริโนจำนวนมหาศาลกำลังพุ่งผ่านดวงอาทิตย์ได้อย่างอิสระและออกสู่อวกาศ ดังนั้นหากเราสามารถตรวจจับนิวทริโนจากดวงอาทิตย์ได้ เราก็สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการที่หล่อหลอมมันได้ และนั่นทำให้เราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่ส่วนลึกของใจกลางดวงอาทิตย์ ณ ศูนย์วิจัยใต้ดินแซนฟอร์ด เมืองลิด รัฐเซาท์ดาโคตา ที่นี่เคยเป็นเหมืองแร่ทองคำมาก่อนในระหว่างปี 1876 ถึงปี 1960 กว่า 80 ปี ผู้คนดำดิ่งลงสู่ส่วนลึกของโลก เพื่อตามล่าหาสิ่งที่ล้ำค่า ทองคำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขุดโลหะมีค่าอีกต่อไป เพราะนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรกำลังใช้ที่นี่เพื่อตามล่าหานิวทริโน ในปี 1965 นักทดลองชื่อเลเดวิสได้มาทดลองและพิสูจน์ว่าอะไรที่ทำให้ดวงอาทิตย์ส่องแสง เลเดวิสรู้สึกตื่นเต้นมากที่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นบนโลกที่เรียกว่านิวทริโน เขาเริ่มตระหนักว่าเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ประเภทอื่นๆที่เกิดขึ้นทั่วจักรวาล เช่นดาวฤกษ์ พวกมันก็ควรพ่นนิวทริโนเหล่านี้ออกมาตลอดเวลา แต่การตรวจจับพวกมันไม่ใช่เรื่องง่าย การคำนวณแสดงเห็นว่านิวทริโนจากดวงอาทิตย์นั้นเจือจางมาก และส่งผลให้เครื่องตรวจจับที่มีอยู่ใกล้กับพื้นผิวของโลกถูกรังสีพื้นหลังรบกวน ทางเดียวก็คือ เขาต้องดำดิ่งลงไปที่ก้นเหมือง ใต้หินแข็งเกือบ1ไมล์ทีมงานของเดวิสได้สร้างถังเหล็กขนาดเท่าบ้านและเติมสารเตตาคลอโรเอทิลีนหรือน้ำยาซักแห้งปริมาณกว่า 100,000 แกลลอน ตามทฤษฎีแล้วถ้านิวทริโนจากดวงอาทิตย์ชนเข้ากับอะตอมของคลอรีนในถังก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เลเดวิสควรตรวจจับได้การทดลองนี้เป็นเรื่องที่ใหม่มากไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่สิ่งสำคัญคือถ้านิวทริโนโดนคลอรีนที่อยู่ในของเหลวทำความสะอาดได้มันจะเปลี่ยนอะตอมของคลอรีนให้กลายเป็นอาร์กอนที่มีกัมมันตภาพรังสี และนั่นคือส่วนที่เดวิสรู้สึกตื่นเต้นเพราะเขาเป็นนักรังสีเคมีและสำหรับเขาการตรวจจับอาร์กอนในรูปแบบกัมมันตภาพรังสีนั้นเป็นเรื่องง่าย นักวิทยาศาสตร์คำนวณแล้วว่าต้องมีนิวทริโนจากดวงอาทิตย์ประมาณ1ล้านล้านล้านตัวที่ผ่านแท้งของเดวิสในแต่ละนาที แต่ความน่าจะเป็นที่พวกมันจะชนเข้ากับของเหลวและสร้างอะตอมของอาร์กอนนั้นมีน้อยมาก เลเดวิสสามารถคาดหวังที่จะพบอาร์กอนได้เพียง10อะตอมในแต่ละสัปดาห์ งานของเขาแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพื่อนร่วมงานนักฟิสิกส์ของเขาหลายคนก็เริ่มสงสัยว่าการทดลองนี้จะได้ผลหรือไม่ เดวิสต้องโน้มน้าวผู้คนว่าจากอะตอมหลายล้านล้านล้านอะตอมในถังนี้เขาสามารถระบุการชนกันที่1หรือ2ครั้งและต้องโน้มน้าวต่อไปอีกว่าสิ่งเหล่านี้คือนิวทริโนที่มาจากดวงอาทิตย์ ในแต่ละเดือนเดวิสต้องทิ้งถังขนาดยักษ์ออกมาเพื่อสกัดอะตอมของอาร์กอน และทุกคนต้องประหลาดใจเมื่อเขาพบมันเข้าให้แล้ว แต่มีปัญหาเกิดขึ้นแทนที่เขาจะตรวจจับจำนวนอะตอมได้ตามที่ทฤษฎีทำนายเอาไว้ การวัดของเขาได้ผลออกมาน้อยกว่านั้น ไคเซอร์เล่าว่าพวกเขารู้จำนวนเป้าหมายตามคำอธิบายทางทฤษฎีฟิสิกส์นิวเคลียร์ว่าดาวฤกษ์ส่องแสงได้อย่างไรและนั่นนำไปสู่จำนวนเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงแต่การทดลองที่น่าทึ่งของเดวิสยังไม่ใกล้เคียง ไม่ใช่ที่ 80% แต่เป็นเพียง1ใน 3ของจำนวนเป้าหมายเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นการทดลองผิดพลาดหรือเปล่านักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้ทำการทดลองแบบปิดเพื่อทดสอบความแม่นยำในการตรวจจับอะตอมของเล ไคเซอร์เล่าว่าเพื่อนร่วมงานของเขาได้ทำการทดลองแบบอำพรางโดยใส่อะตอมหลอกๆลงไปราวๆ500ชนิดโดยที่ไม่บอกจำนวนแก่เดวิส แต่เดวิสก็สามารถผ่านกระบวนการทั้งหมดนั้นได้และกรองมันออกมานับจำนวนที่ใส่ลงไปได้อย่างแม่นยำ หากผลการทดลองถูกต้องนักวิทยาศาสตร์อาจเข้าใจทฤษฎีเกี่ยวกับนิวทริโนจากดวงอาทิตย์ผิดไป โคลสพูดถึงปัญหานี้ว่านักวิทยาศาสตร์ได้แต่เกาหัวไปตามๆกันมีแม้กระทั่งเสนอแนะว่าดวงอาทิตย์ไม่ได้ถูกเผาไหม้ที่แกนกลางของมันแบบที่ควรจะเป็น นี่คือปริศนาอันยิ่งใหญ่ ความก้าวหน้าทั้งหมดในการทำความเข้าใจว่าดวงอาทิตย์นั้นส่องแสงได้อย่างไรแต่จู่ๆเราก็ชนเข้ากับกำแพงอิฐซะงั้นซึ่งทฤษฎีและการทดลองไม่สอดคล้องกัน ปริศนานี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อปัญหานิวทริโนแสงอาทิตย์ ในปี 1970 เป็นเวลานานกว่า 20 ปีนับตั้งแต่ที่บรูโน่ ปอนเตคอโวได้แปรพักตร์ไปยังสหภาพโซเวียต แม้กระทั่งหลังจากนั้นชีวิตของเขาผ่านม่านเหล็กก็ยังคงถูกปกปิดเอาไว้เป็นความลับ แต่ในห้องทดลองของรัฐบาลนอกมอสโก ปอนเตโคโวทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่ออธิบายพฤติกรรมที่น่าสงสัยของนิวทริโน เขาแนะนำว่าแทนที่จะมีเพียงหนึ่งเดียว แต่นิวทริโนอาจมีถึง 2 หรือ 3 ชนิดที่แตกต่างกัน เขาเรียกมันว่า different flavors หากนี่ไม่แปลกพอ เขายังคำนวณได้ว่าอาจมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นขณะที่นิวทริโนเดินทางในอวกาศ นิวทริโนมักจะเกิดเป็นประเภทเดียวเสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเปลี่ยนเอกลักษณ์ของมัน มันจะเปลี่ยนรูปแบบโดยผสมผสานไปมาระหว่าง3ประเภทที่แตกต่างกัน สิ่งนี้เรียกว่าการสั่นของนิวทริโน เดวิดไคเซอร์ยอมรับว่าเขาทึ่งในความคิดของปอนเตโคโวจริงๆ นิวทริโนเหล่านี้ไม่สามารถยึดตัวตนใดตัวตนหนึ่งได้ แต่พวกมันสลับกันเป็นอีกร่างตลอดเวลา เพราะไม่สามารถอยู่ในหลายๆสถานะพร้อมกันได้ มันเป็นความคิดที่กล้าหาญ ดูเหมือนว่าไม่มีอนุภาคพื้นฐานอื่นใดที่เปลี่ยนเอกลักษณ์ของมันได้ตามธรรมชาติ แต่ถ้านิวทริโนประเภทที่เหลือได้เปลี่ยนเป็นประเภทที่เครื่องตรวจจับของเลสเดวิสไม่สามารถมองเห็นได้ ก็อาจอธิบายได้ว่าทำไม2ใน3ของนิวทริโนจากดวงอาทิตย์จึงดูเหมือนหายไปดื้อๆ และจากแบบจำลองมาตรฐาน ซึ่งเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำที่สุดในวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ก็ได้ทำนายสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งออกมา แบบจำลองมาตรฐานคาดการณ์ว่านิวทริโนจะไม่มีมวลโดยสมบูรณ์ พวกมันจะไม่มีมวลเลย เหมือนกับโฟตอนของแสง ถ้านิวทริโนไม่มีมวล ทฤษฎีที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ทำนายว่านิวทริโนไม่สามารถแกว่งไปมาได้ ไคเซอร์เล่าว่ามีปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่บอกว่านาฬิกาที่เคลื่อนที่ใกล้กับความเร็วแสงจะเดินช้าลงเรื่อยๆ และหากนาฬิกานั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงอย่างแท้จริง นาฬิกาเรือนนั้นก็จะไม่มีวันเดินเลย ไม่มีเวลาไหลผ่านสำหรับวัตถุนั้น ซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพไอน์สไตน์ยิ่งอนุภาคเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ นาฬิกาภายในก็จะช้าลงเท่านั้น มีแค่อนุภาคที่ไม่มีมวลที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วแสง และที่ความเร็วนั้นก็คือ จุดที่เวลาหยุดนิ่ง ดังนั้นหากนิวทริโนมีมวลเป็นศูนย์ มันก็จะไม่ผ่านกาลเวลา และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ หากไม่มีกาลเวลา แล้วนิวทริโนเปลี่ยนจากอัตลักษณ์หนึ่งไปสู่อีกอัตลักษณ์หนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปได้อย่างไร หากการแกว่งของนิวทริโนมีอยู่จริง นิวทริโนจะต้องมีมวลอยู่บ้าง แต่แบบจำลองมาตรฐานอาจผิดหรือ ตลอดช่วงทศวรรษ 1950 และ 1960 เบาะแสจากการทดลองได้วางรากฐานให้กับเซิร์นและ fermilab ถึงแบบจำลองมาตรฐาน สิ่งที่พวกเขาค้นพบได้ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอนุภาคที่ประกอบกันเป็นจักรวาล ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การทำงานที่เซิร์นได้นำไปสู่เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ ความก้าวหน้าทางการแพทย์ เช่นการสแกน PET แม้กระทั่งการกำเนิด World Wide Web ที่เราใช้กันอยู่ในตอนนี้ บางทีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเซิร์นอาจเกิดขึ้นในปี 2012 หรือเกือบ 50 ปีหลังจากการนำเสนอแบบจำลองมาตรฐาน เพราะนักฟิสิกส์ตรวจพบอนุภาคสุดท้ายที่คาดการไว้ นั่นคือฮิกส์โบซอน ในที่สุดชิ้นส่วนทั้งหมดที่จำเป็นต่อการอธิบายจักรวาลทางกายภาพที่ตรวจพบได้ ก็ดูเหมือนจะเข้าที่แล้ว นอกมาตรฐานไม่มีสมการที่จะอธิบายได้ว่านิวทริโนมีมวลได้อย่างไร หรือเพราะเหตุใด สำหรับเลเดวิส นิวทริโนสุริยะที่หายไปของเขาดูเหมือนเป็นความขัดแย้งที่แก้ไขไม่ได้ เดวิสต่อสู้กับเรื่องนี้มานานกว่า 20 ปี แต่เขาก็ยังคงค้นพบนิวทริโนเพียง 1 ใน 3 ที่เดินทางมาจากดวงอาทิตย์ ในที่สุด ปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าจะมองข้าม ในปี 1990 นักวิทยาศาสตร์ในแคนาดาและญี่ปุ่นก็ได้สร้างเครื่องตรวจจับนิวทริโนขนาดใหญ่พิเศษรุ่นใหม่เพื่อไขปริศนานี้ในที่สุด หนึ่งในนั้นตั้งอยู่ลึกลงไปใต้ภูเขาอิเคโนะของญี่ปุ่น นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตั้งเครื่องตรวจจับแสงกว่า 11,000 เครื่องไว้ที่ด้านในของภาชนะขนาดยักษ์ และเติมน้ำบริสุทธิ์พิเศษปริมาณ 50,000 ตันลงไป เครื่องตรวจจับมูลค่า 100 ล้านเหรียญนี้มีชื่อว่า Super-K การทดลองโดย Super-K จบลงด้วยการเป็นผู้เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง ในกรณีที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักที่นิวทริโนจะชนกับของเหลวใน Super-K ปฏิกิริยาจะทำให้เกิดเส้นแสงที่เซ็นเซอร์สามารถรับได้ ซึ่งต่างจากเครื่องตรวจจับของเดวิส สัญญาณนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์คำนวณได้ว่านิวทริโนชนิดใดที่ปะทะและมาจากทิศไหน นักวิทยาศาสตร์ใช้ Super-K ทดสอบทฤษฎีการสั่นของนิวทริโนโดยการจับพวกมันจากแหล่งใหม่ ซึ่งก็คือชั้นบรรยากาศของโลก ทฤษฎีเสนอว่าเมื่อรังสีจากอวกาศกระทบกับชั้นบรรยากาศของโลก มันจะสร้างนิวทริโนที่เคลื่อนผ่านโลกก็คือนิวทริโนชนิดหนึ่งเดินทางผ่านโลก ผลลัพธ์ Super-K เมื่อรวมกับผลลัพธ์จากการทดลองอื่น สามารถแสดงเห็นได้อย่างชัดเจนว่านิวทริโนสามารถเปลี่ยนจากประเภทหนึ่งไปเป็นอีกประเภทหนึ่งได้ เพื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น คุณต้องมีมวล และนี่คือสัญญาณว่ามวลของนิวทริโนนั้นไม่เป็นศูนย์ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นแปลกใหม่ นิวทริโนเปลี่ยนตัวตนของตัวเองได้ และนั่นทำให้นิวทริโนมีมวลในที่สุด ถ้าเช่นนั้นการทำนายธรรมชาติของนิวทริโนของแบบจำลองมาตรฐานก็ต้องผิด ไคเซอร์บอกว่าด้วยข้อมูลใหม่ หลักฐานชี้ชัดว่านิวทริโนสั่นไหวได้จริงๆ พวกมันเปลี่ยนอัตลักษณ์ของตัวเอง ดังนั้นพวกมันจึงมีมวล ความท้าทายที่มีมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษในการทำความเข้าใจปัญหานิวทริโนจากแสงอาทิตย์ก็สิ้นสุดลง นิวเคลียร์ฟิวชันในดวงอาทิตย์ทำให้เกิดนิวทริโนชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่ในระหว่างการเดินทางอันยาวนานในอวกาศ นิวทริโนจะสั่นไหวและกลายเป็นส่วนผสมของทั้ง 3 และบนโลก เครื่องตรวจจับของเลเดวิสตรวจพบได้เพียงชนิดเดียวเท่านั้น ผลลัพธ์ของเขาแม่นยำมาโดยตลอด 37 ปี นับตั้งแต่ที่เริ่มทำการทดลอง ทำให้เลเดวิสได้รับรางวัลโนเบลในที่สุด สำหรับบรูโน่ ปอนเตโคโวและทฤษฎีการแกว่งของเขา น่าเศร้าที่การค้นพบนี้สายเกินไป หลังจากการวิจัยและการค้นพบมาเกือบ 100 ปี ในปัจจุบันนักฟิสิกส์นิวทริโนอาจต้องเผชิญกับปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา สมการของแบบจำลองมาตรฐานซึ่งมีความแม่นยำมากสำหรับอนุภาคชนิดอื่นๆ แต่กลับไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมนิวทริโนจึงมีมวลหรือเหตุใดจึงแกว่งไปมา นี่เป็นสัญญาณว่าความเข้าใจของเราในเรื่องนี้ยังไม่สมบูรณ์ ทุกวันนี้การทดลองเกี่ยวกับนิวทริโนก็ยังคงดำเนินต่อไป ที่ขั้วโลกใต้ นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างเครื่องตรวจจับนิวทริโนที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันประกอบด้วยเซ็นเซอร์มากกว่า 5,000 ตัวที่เจาะลึกลงไปในน้ำแข็งแอนตาร์กติก 1 ลูกบาศก์กิโลเมตร มันถูกเรียกว่า IceCube นอกเหนือจากการตรวจสอบการสั่นของนิวทริโนแล้ว IceCube ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนกับกล้องโทรทัศน์นิวทริโน มันสามารถตรวจจับนิวทริโนในจักรวาลจากระยะทางไกลหลายพันปีแสงได้ นี่คือจักรวาลที่เพิ่งเปิดสู่สายตาของเราในตลอด 50 ปีที่ผ่านมา และยังมีอะไรอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ ด้วยการทดลองใหม่ๆ เช่น IceCube นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านิวทริโนอาจเปิดเผยการค้นพบที่นอกเหนือไปจากแบบจำลองมาตรฐาน นิวทริโนสามารถช่วยไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งในฟิสิกส์ของปัจจุบันได้ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เอกภพของเราสร้างขึ้น ส่วนใหญ่นั้นหายไป เคอร์สติน เปเลส นักฟิสิกส์จาก MIT อธิบายว่า ภารกิจทั้งหมดของฟิสิกส์อนุภาคก็คือ การอธิบายตัวของจักรวาล และดูเหมือนว่าเราจะทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณแค่หมุนคณิตศาสตร์บนโมเดลมาตรฐาน และทุกอย่างก็จะสมเหตุสมผล ถึงกระนั้นมันก็ยังอธิบายเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ของสิ่งที่สร้างจักรวาลของเราขึ้นมาเท่านั้น เมื่อมองเข้าไปในอวกาศ นักจักรวาลวิทยาสามารถมองเห็นอิทธิพลแรงโน้มถ่วงของสสารที่ยึดกาแล็กซี่ทั้งหมดเอาไว้ด้วยกัน แต่เครื่องตรวจจับของเรามองไม่เห็นโดยสิ้นเชิง นักวิทยาศาสตร์เรียกวัตถุเหล่านี้ว่าสสารมืด เพราะไม่มีสิ่งใดในแบบจำลองมาตรฐานที่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร และดูเหมือนว่ามันจะเป็นสสารส่วนใหญ่ที่จักรวาลของเราสร้างขึ้นมา โคลสเล่าว่าโมเดลมาตรฐานสามารถอธิบายเอกภพได้ประมาณ 5% ส่วนอีก 95% ยังคงเป็นปริศนาที่สมบูรณ์ เพราะมันสร้างขึ้นมาจากของมืด ไม่ว่าจะเป็นสสารมืดหรือพลังงานมืด และอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นคืออะไร เราก็ไม่รู้ แม้แต่เปเลสเองก็ยอมรับว่าสิ่งที่เรารู้จริงๆเกี่ยวกับสสารมืดคือมันสร้างแรงโน้มถ่วง แต่มันไม่ได้โต้ตอบกับเครื่องมือที่เราใช้ในการสังเกตจักรวาล อะไรก็ตามที่เติมเต็มอวกาศ มันเป็นมากกว่าสสารธรรมดาที่ประกอบเราและโลกและดวงดาว มันคืออนุภาคอื่น หรือชนิดอื่น ไม่ว่าอนุภาคของสสารมืดจะเป็นเช่นไร นักวิทยาศาสตร์จะต้องมองข้ามแบบจำลองมาตรฐานเพื่อค้นหาพวกมัน และนิวทริโนอาจเป็นกุญแจสำคัญ เป็นเวลานานกว่า 20 ปีแล้วที่นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบการแกว่งของนิวทริโน และดูเหมือนว่ามีบางอย่างไม่เข้าพวก เซลเลอร์บอกว่าการสังเกตการครั้งแรกมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1990 มีบางอย่างที่เราไม่ค่อยเข้าใจกำลังเกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้ยิงลำนิวทริโนไปยังเครื่องตรวจจับในระยะเพียง 500 หลา และพบว่านิวทริโนควรจะแกว่งช้าเกินกว่าที่เครื่องตรวจจับจะเห็นว่าพวกมันเปลี่ยนแปลงในระยะไกลได้ นั่นคือตามทฤษฎี แต่เครื่องตรวจจับพบว่ามีนิวทริโนประเภทหนึ่งเพิ่มขึ้น ดูเหมือนว่านิวทริโนจะสั่นเร็วกว่าที่เป็นไปได้ในทางทฤษฎี สิ่งที่แปลกที่เราเห็นก็คือนิวทริโนดูเหมือนจะเปลี่ยนจากประเภทหนึ่งไปเป็นอีกประเภทหนึ่งเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้มาก และเพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น อาจเป็นไปได้ที่ยังมีนิวทริโนชนิดอื่นอยู่อีก นอกจากนิวทริโน 3 ชนิดที่แบบจำลองมาตรฐานอธิบายแล้ว อาจมีนิวทริโนตัวที่ 4 ที่ส่งผลต่อพวกมัน และทำให้พวกมันแกว่งเร็วขึ้น นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่านิวทริโนหมัน หรือ sterile neutrino แม้จะยังไม่เคยตรวจพบโดยตรงก็ตาม เปเรสบอกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่านิวทริโนหมัน นั้นก็เพราะมันมีปฏิกิริยากับอนุภาคอื่นน้อยกว่านิวทริโนทั่วไป นิวทริโนหมันอาจเป็นอนุภาคผีขั้นสุดยอด มันจะไม่ชนกับอะตอมในโลกของเรา เมื่อไม่มีเครื่องตรวจจับมันได้ ก็เหมือนกับเรามองไม่เห็นตัวมัน ดังนั้นในตอนนี้ วิธีเดียวที่เราสามารถบอกได้ว่ามันมีอยู่ คือสังเกตผ่านผลกระทบต่อการสั่นของนิวทริโนชนิดต่างๆ หากมีนิวทริโนหมันอยู่ มันจะทำลายความสมมาตรของแบบจำลองมาตรฐานที่จัดระเบียบอนุภาคใน 3 กลุ่ม ไคเซอร์สงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีนิวทริโนชนิดที่ 4 คุณจะใส่มันไว้ที่ไหนบนแผนที่ของเรา ไม่มีที่ว่างให้กับนิวทริโนในตัวที่ 4 ดังนั้นเขาจึงคิดว่าหากเราค้นพบเข้าจริงๆก็จะต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกมากมายหลังจากนี้ หากพวกมันมีอยู่จริง นิวทริโนหมันก็ควรจะมีมวล แต่มันไม่มีปฏิกิริยากับอุปกรณ์ตรวจจับของเรา เช่นเดียวกับสสารมืด พวกมันอาจเป็นอนุภาคแรกของสสารมืดหรือไม่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อนิวทริโนที่เรามองเห็น พวกมันสามารถช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าถึงหน้าต่างไปสู่อีกโลกหนึ่งได้ไหม ไคเซอร์คิดว่านิวทริโนอาจเป็นตัวเชื่อม หรือเกือบจะเป็นสื่อกลางหรือประตูมิติที่นำพาเราไปยังสิ่งต่างๆที่เป็นไปได้อื่นๆ ที่ fermilab นักวิทยาศาสตร์กำลังมุ่งสู่ความจริง เรากำลังเข้าใกล้กับมันมากขึ้น นักฟิสิกส์นิวทริโนมีความอดทนอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาใช้เวลานานในการรวบรวมข้อมูล เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้น คือการค้นพบที่สำคัญจริงๆ เรากำลังพยายามตอบคำถามที่สำคัญที่สุดในวิชาฟิสิกส์ และนิวทริโนอาจเป็นคำตอบทั้งหมด สิ่งที่เริ่มต้นขึ้นจากการเป็นอนุภาคสมมติที่ไม่มีใครคิดว่าสามารถตรวจจับได้ ในตอนนี้มันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขสิ่งที่จักรวาลส่วนใหญ่ของเราสร้างขึ้นมา และวิธีการทำงานของมัน ไคเซอร์ปิดท้ายว่าทุกครั้งที่เราเงยหน้ามองขึ้นท้องฟ้าดูเหมือนจะมีนิวทริโนที่อยากรู้อยากเห็นมากมายพวกมันคอยหลอกหลอนจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลาให้เดินทางอย่างไขว้เขว แต่นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามอย่างสุดขีดเพื่อขุดลึกลงไปและศึกษามันและนั่นก็น่าตื่นเต้นอย่างน่าอัศจรรย์ดังนั้นพวกเขาจึงเปลี่ยนจากบางทีอาจมีอยู่ บางทีไม่มี เราอาจไม่มีทางรู้มาเป็นตั๋วที่แน่นอนที่สุดของเราไปสู่ขั้นตอนต่อไป ประวัติศาสตร์แสดงเห็นว่าด้วยความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆเราได้เรียนรู้สิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่าประหลาดใจเกี่ยวกับจักรวาลของเรา มันน่าตื่นเต้นจริงๆว่าความรู้ของมนุษย์จะนำทางเราไปทางไหนได้อีก และนิวทริโนก็เป็นหนึ่งในผู้นำทางของเรา